เก้าอี้ฝืด เลื่อนไม่ค่อยไป Wd 40 แก้ได้ หาย ลื่นเหมือนเดิม ประตูฝืด เสียงดัง Wd 40 แก้ได้ เงียบกริบ ฝากจับดอกสว่านฝืด ขันไม่ออก แน่นมาก Wd 40 แก้ได้ นะ ออกง่ายๆเลย เยี่ยม สวิตช์ทำงานบ้างไม่ทำงานบ้าง หน้าสัมผัสไม่ค่อยดี Wd 40 Contact Cleaner ซ่อมได้ เยี่ยม ประตูฝืดชิ้นส่วนสัมผัสฝืด เครื่องมือช่างฝืด สวิตช์หน้าสัมผัสไม่ค่อยทำงาน Wd 40 ซ่อมได้ไม่ต้องเปลี่ยน